เมื่อเราต้องอยู่บ้านคนเดียวเป็นเวลาสามวันเนื่องจากพ่อแม่ไปทำงานกะกลางคืน แต่แต่แต่ก็มีข่าวฆาตกรต่อเนื่องที่กำลังรอลงอยู่ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไปรับชมกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง kapookko gamer และ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะทุกคนสำหรับการ cast เกมของเรา และวันนี้เราอยู่กับเกมประสบการณ์การอยู่บ้านคนเดียวนั่นเอง ว้าว เราอยู่บ้านคนเดียว และมีฆาตกรด้วย จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ
โอเค คืนที่หนึ่งอยู่บ้านคนเดียว คุณอยู่บ้านคนเดียวในบ้านใหม่ขณะที่พ่อแม่ของคุณทำงานกะกลางคืน โอ้โห ตอนนี้ฉันอยู่ในบ้านคนเดียวเหรอเนี่ย My God พ่อแม่ฉันไม่อยู่บ้านจริงๆด้วย อืม ดูเตียงของพวกเขาสิ โอ้โห ขยะเต็มเลย ดูเหมือนว่าทีวีกำลังจะเริ่มนะ ทุกคน ฉันต้องไปดูทีวีก่อน ในเมื่อพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน เราก็ต้องใช้เวลาให้คุ้ม ฮ่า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 อุ้ย ตรงนั้นมีขนมด้วยอ่ะ แต่ฉันหยิบไปไม่ได้ ฉันตัวเล็กเกิน ตอนนี้ฉันน่าจะอยู่ประมาณประถมแล้วนะ นั่นไงทีวี การออกอากาศฉุกเฉินเหรอฮะฉุกเฉินซะด้วย แต่ฉันไม่รู้เรื่องหรอกว่าฉุกเฉินคืออะไร เพราะฉันอยู่บ้านคนเดียว ฉันไม่ค่อยดูทีวีกับพ่อแม่ เอ้ย ตรงนี้มีเป็ดด้วยอ่ะ <laughs> เป็ดน่ารักจัง สำรวจบ้านก่อนดีกว่า มีอะไรบ้าง พัสดุที่พวกเขาสั่งมาเยอะแยะ เอ้ย ไม่มีอะไรแล้วแหละ ฉันก็น่าจะต้องดูทีวีเหมือนเดิม จึ๊บ นั่งใกล้จะเริ่มแล้ว หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ข่าวคืออะไรนะ ฆาตกรต่อเนื่องที่ถูกจับได้กำลังออกจากป่าหลบหนีจากเรือนจำ ชายคนนี้ถูกเห็นครั้งสุดท้ายและมุ่งหน้าไปยังละแวกใกล้เคียง ถ้าคุณเห็นอะไรน่าสงสัยโปรดรายงานสถานการณ์ทันที ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ฆาตกรใช่ไหมเมื่อกี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ฉัน นี่ข่าวจริงเหรอ เฮ้ย ดับไปแล้ว ฮะ เขา เขาอาจจะอยู่ในละแวกใกล้เคียงของเราก็ได้นะ ฆาตกรอาจจะอยู่ใกล้ๆบ้านเรา แต่ฉันแน่ใจว่าตำรวจน่าจะจับเขาได้แล้ว คงไม่ปล่อยให้ฆาตกรหลุดออกมาฆ่าคนหรอกมั้ง บ้านกลายเป็นรกเลยตั้งแต่พ่อแม่ฉันออกไปทำงาน ดูสิ สงสัยเมื่อคืนเรามีปาร์ตี้กันแน่ๆ ฉันต้องกวาดพื้นสักหน่อยแล้วแหละ มีกระท่อม กระท่อมอยู่ด้านหลังบ้านเรามีไม้กวาดอยู่ เราจะไปหยิบไม้กวาดกัน โอ้โห ข้างนอกก็น่ากลัวซะด้วย ดูสิ มีป่าเต็มเลย ถ้าเกิดว่ามันมีฆาตกรโผล่มาตอนนี้แล้วก็ฉันตายเนี่ย แล้วใครเอาไม้มาปิดไว้เนี่ย ฉันจะหยิบ โอ้โห เสียงโคตรดังเลย โอเค แกะไม้ออก ค่อยๆแงะมัน อย่าเสียงดังนะ เสียงดังทำไม นี่ โอเค ไม้กวาดตรงนี้ ไม้กวาดอะใช่ ถือไม้กวาดไป ทุกคนดูข้างนอกสิ มันวังเวง มืดมนมาก ดูสิว่าเมื่อคืนพวกเราปาร์ตี้กันหนักขนาดไหน มีทั้งขวดน้ำเต็มเลย สงสัยเมื่อคืนน่าจะมีญาติๆมาบ้านเราด้วย เลยมีขยะเยอะขนาดนี้ ปึ๊บ โอเค ในเมื่อพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน เราก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย พวกเขากลับมาจะได้ไม่ตีก้นลัน <laughs> ไม่ตีก้นฉันไหล จึ๊บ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  โอเค ฮ่าย กวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันควรจะเข้านอนตอนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีฆาตกรอยู่ข้างนอก น่ากลัวจังเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แต่ฉันต้องเอาขยะไปทิ้งก่อนนี่นะ ไม่งั้นพ่อแม่ฉันอารมณ์เสียแน่ เฮ้ย รีบไปก่อน เอ้ย ถุงขยะนี่ อีกสามอัน เอามาเอามาเร็วๆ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 ฉันกลัวนะเนี่ย เฮ้ย ขนตูดลุกเลย อันนี้อีกอันนึง แล้วก็อยู่ข้างหลังรถสินะ โอ้โห รถ รถฉันที่โคตรเก่าเลยอ่ะ รีบเอาดีกว่า รู้สึกเสียวสันหลังวาบเลยตอนนี้ ไป จากนั้นเราก็จะไปเอาขยะไปทิ้งกัน โอ้ย นี่ฉันย้ายบ้านใหม่มาทำไมเนี่ย อยู่ในเมืองก็ดีอยู่แล้ว ไม่น่ามาอยู่ที่นี่เลย โอ้ย ใจหมด ดูสิ แถวนี้ก็มีแค่บ้านฉัน หลังเดียว ฉันย้ายมาทำไมที่นี่เนี่ย โอเค พอแค่นี้ก่อนดีกว่า ฉันเริ่มจะเหนื่อยแล้ว ขึ้นไปนอนกันเถอะทุกคน ฉันหวังว่าฆาตกรคงจะไม่มาหรอกนะ เตียงนอน ฉันคิดถึงเตียงนอนจัง เอ้ยเอ้ย เอ๊ะ โทรศัพท์ดัง ใครโทรมาตอนนี้เนี่ย หรือว่าจะเป็นพ่อแม่ของฉัน เขาน่าจะเป็นห่วงฉันแน่ๆเขาเลยโทรมา ต้องรับสายก่อน แฮมแฮมแฮม โอเค ปึ๊บ สวัสดีครับ อันนี้ใครโทรมาเหรอครับ
I can see you.
ฉันเห็นคุณนะ ฮะ ใครครับ ใคร คุณเป็นใครครับ เห็นผมได้ไง ผมอยู่ในบ้านนะครับเมื่อกี้ แล้วคุณต้องการอะไรครับ
On you go outside.
คุณควรระวังตัวให้มากขึ้นนะคะ ต่อไปที่คุณออกไปข้างนอกนะ ฮะ ฮะ
You didn't even lock the doors.
คุณยังไม่ได้ล็อกประตูเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ คุณเป็นใครกันครับเนี่ย เดี๋ยว คุณรู้ได้ไงว่าผมยังไม่ล็อกประตู พระเจ้า เขารู้ว่าฉันยังไม่ล็อกประตูนี่นะ เฮ้ย แต่ว่าก็อาจจะเป็นแค่เด็กโทรมาแกล้งฉันก็ได้ ใครจะคิดล่ะ แต่ใครจะรู้ว่ามันอาจจะเป็นฆาตกรจริงๆ ฉันควรจะปิดหน้าต่างแล้วก็ประตูด้วยไม้นะ ฉันคิดว่าพ่อแม่น่าจะเตรียมไม้ให้ฉันอยู่ไหนล่ะ ไม้ไม้เฮ้ยนี่ไงไม้ เอาไม้กระดานไปปิดไว้ เฮ้ยฉันเริ่มกลัวแล้วเนี่ย แล้วเด็กประถมตัวเล็กๆอย่างฉันก็อยู่บ้านคนเดียว โอ้ย ดูจากไซส์ขนาดไม้นั่น ฉันว่าฆาตกรน่าจะแงะไปทั้งคืน <laughs> โอเค โอ้โห โอเค ไหนดูไม้สิ โอ้โห ถ้าไม้ใหญ่ขนาดนี้ ฉันน่าจะตีฆาตกรได้เลยแหละ เหลือตรงไหนอีกนะ ตรงประตู กับตรงหน้าต่างใช่ไหม โอเค ฉันควรปิดตรงประตูก่อน เพื่อไม่ให้ใครเปิดเข้ามา โอเค ตรงสุดท้ายก็เป็นตรงนั้น ปึ๊บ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  ตรงนี้ โอเค ปึ๊บ โอ้โห มันมันยาวขนาดนี้แล้วเนี่ย เมื่อกี้ยังไม่ยาวเลย อืม ตอนนี้น่าจะหลีกเลี่ยงผู้บุกรุกได้นะ จะคิดว่าอย่างนั้น ได้เวลาเข้านอนแล้ว ไปกันเถอะทุกคน ไปนอนกัน โอ้ยดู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 โมลัน ยังไม่ทันได้พูดเลยเลย คืนที่สองอยู่บ้านคนเดียว มีบางอย่างแฝงตัวในความมืดแต่น่าจะไม่ใช่อย่างที่เห็น เออ ใช่ไหมฉันตื่นมาตัวนี้ล่ะ โอ้ย ฉันนอนละเมอแล้วเนี่ย คืนนี้เป็นคืนที่สองแล้ว อืม สำรวจบ้านทุกอย่างปกติ หน้าต่างประตูถูกปิด โอเค เรียบร้อย โทรศัพท์เมื่อคืนที่โทรมาคงเป็นเรื่องตลกแน่ๆ อาจจะมีคนแกล้งฉันก็ได้นะ ว่าแต่ทำไมฆาตกรแบบต่อเนื่องถึงจะตามฉันล่ะ ใช่ไหมทุกคน เขาจะมาตามเด็กเด็กตัวเล็กๆอย่างฉันทำไม โอ้ย ตอนนี้ก็รู้สึกหิวจังเลย ฉันรู้สึกไม่ได้กินอะไรมานาน พ่อแม่ก็ไม่อยู่ซะด้วย พวกเขาไม่หยิบขนมมาฉันเลยดูสิ ขนมก็อยู่ข้างบนแท้ๆ หลังจากที่ฉันทำความสะอาดแล้ว ฉันควรสั่งพิซซ่าก็แล้วกัน อืม มาเป็นกองเลย โอ้โห กลิ่นตลบอบอวน เสร็จแล้วโอเค แย่ เยี่ยมไปเลยทุกคน จากนั้นฉันก็จะต้องไปสั่งพิซซ่าใช่ไหมอ่ะ ฉันจำได้ว่าพิซซ่าต้องสั่งจากทางโทรศัพท์ใช่ อันนี้ หน้าเห็ด หน้าไหนดีนะพิซซ่า พิซซ่า เอาหน้าเปปเปอโรนีก็แล้วกัน ปึ๊บ ได้เวลาโทรไปแล้ว ไป ตูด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  ทำไมไม่มีใครรับฉันเลยอ่ะ ขอบคุณที่โทรหาบล็อกพิซซ่านะ มีอะไรให้ฉันช่วยคุณได้บ้าง อืม สวัสดี ฉันต้องการเออพิซซ่าเปปเปอโรนีเปปเปอโรนีถาดใหญ่สองชิ้นได้ไหม เปปเปอโรนีถาดใหญ่สองชิ้นอ่ะ
Okay.
โอเคเลย
Uh. Anything else?
อืม มีอะไรอีกไหมอ่ะ เอ่อ น่าจะไม่มีแล้วล่ะครับ ขอบคุณครับ ไม่มีอะไรอีกแล้ว รีบมาเถอะครับผมหิวมาก เราจะไปที่นั่นในไม่ช้า โอเค อ่า เยี่ยมเลย พิซซ่าฉันกำลังจะมา ต้องรอพิซซ่าดีกว่า นั่งรอตรงนี้ จึ๊บ โอเค พิซซ่า บ้านก็สะอาดเรียบร้อย ฉันจะได้นั่งกินพิซซ่าแล้วก็ดูทีวีไปด้วย ปลอดภัยซะจริงๆ ฉันรู้สึกสบายใจแล้วตอนนี้ เยี่ยมเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ไฟ ไฟดับ โอ้ไม่ ไฟดับเหรอ ไฟดับแน่ๆ เฮ้ย ไฟดับอีกแล้ว โอ้ไม่ แล้วฉันอยู่บ้านคนเดียวด้วย ฉันต้องไปทำไงทีนี้ ฉันจำได้ว่าตอนไฟดับพ่อเคยบอกว่าต้องไป reset พลังงาน ที่หอคอยด้านหลัง โอ้ฉันต้องออกไปอะเนี่ย เฮ้ย เสียงดัง ฉันหวังว่าฉันจะไม่เจอฆาตกรต่อเนื่องหรืออะไรใดๆนะ <laughs> อืมมีน่ากลัวจังเลย หลังจากคืนที่สามผ่านไปฉันควรบอกพ่อแม่ให้ย้ายเมืองอื่นนี้ เดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าเมืองนี้อันตรายมาก ฉันอาจจะโดนฆ่าตอนไหนก็ได้ เฮ้ย ฉันไม่รู้ตัว เฮ้ย ขนลุก ตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ แถวๆนี้ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย ฆาตกร เฮ้ย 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 อยู่ไหนอะ ฉันกลัวเดินไปไหม โอ้ย ขนลุก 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 โอ้ย โอ้ย มีหน้ากากด้วย เอ้ย รีบ reset พลังงานดีกว่า เร็ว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 พวกแกไปแกวช่วยลูกด้วย ขอให้ฆาตกรตัวนั้นไม่ไล่ไล่ไล่ไม่ไล่ฆ่าลูกด้วยเถิดตาทุ โอ้ย โอเค เยี่ยมเลย เฮ้ย ตกใจหมด เสียงดัง ฉันควรจะกลับบ้านตอนนี้ แล้วก็ไปรอพิซซ่า ฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยตอนนี้ นั่นน่ากลัวมากเลยทุกคน ถ้าเกิดฆาตกรนั้นแอบฆ่าฉันตอนที่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วก็ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะ งั้นก็อย่าให้มันเกิดขึ้นด้วยกัน ต้องรีบเข้าบ้านแล้ว อยู่ข้างๆบ้านสิ นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย น่ากลัว ไป เข้าบ้าน เฮ้ย เฮ้ย นั่งพักเหนื่อยก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย ฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลย เฮ้ย ฉันขอไอพิซซ่ามาตอนนี้ โอ้ เขาโทรมาพอดีเลยอ่ะ ดูผมว่าน่าจะเป็นพิซซ่าใช่ไหม ได้เวลารับโทรศัพท์แล้ว จึ๊บ สวัสดี อันนี้ใครเหรอ นี่คือบล็อกพิซซ่า
Pizza.
ฮะ บล็อกพิซซ่า
I'm calling because I can't seem to find your house.
ฉันกำลังโทรแล้วฉันก็ดูเหมือนว่าจะไม่เจอบ้านคุณ
Could you please come outside so I can find it?
เลยอ่ะ คุณช่วยออกมาหาฉันข้างนอกได้ไหม หืม ข้างนอกเหรอ แน่ใจนะ คุณรู้ไหมว่าคุณจอดที่ไหนอ่ะ
I'm parked at the end of the block.
ฉันจอดอยู่ที่ส่วนท้ายของบล็อก บล็อก โอ้โห แล้วไปจอดตรงนั้น รถดับเหรอ โอเค ฉันจะไปก็ได้ เพราะฉันหิวนะ เฮ้ย โอ้แต่เสียงคนขับฟังดูแปลกๆนะทุกคน ไม่เป็นไรหรอกบางทีเขาอาจจะทำงานเหนื่อยเกินไปก็ได้ เราคิดในแง่ดีเข้าไว้ ตกใจหมดเลยเสียงนี่ ไหนล่ะ โอ้โห ไกลซะด้วย เฮ้ฉันก็ต้องมาเดินไปอีก โอ้อะไรกัน รถเสียก็ไม่บอก จอดตรงนั้น นี่ใครจะไปเดินหาเดินไป ถ้าฉันไม่หิวนะ เฮ้ย มีน้ำด้วยอ่ะ เอาละไหนล่ะ ไหนล่ะพิซซ่าฉัน เฮ้ย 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 มันวิ่งมา เฮ้ย ไม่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  โอ้ฉันไม่กล้าหันหลังไป เอออยู่ข้างฉันเลยแม่ อีบ้าเนี่ยอย่านะ อย่านะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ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  รีบเข้าบ้านสิรออะไรเฮ้ย นั่นเป็นฆาตกรต่อเนื่อง โอ้ตายแล้วตายแล้ว อุ้ย ฉันต้องอยู่ข้างใน บ้าเอ้ยให้ตายสิ พิซซ่าก็ไม่ได้กิน แถมเจอฆาตกรวิ่งไล่อีก โถ่เอ้ย เฮ้ย ฉันควรหาไม้มาปิดไว้นะ บ้าเอ้ย นี่มันแย่มาก แล้วทำไมฆาตกรแบบนั้นต้องไล่ตามเด็กอย่างฉันด้วยล่ะ ฉันไปทำอะไรให้นาย เฮ้ย ฉันหวังว่าคืนนี้ฉันจะปลอดภัยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ฉันเพิ่งเจอฆาตกรไล่ตามมา แล้วฉันก็หวังว่าพ่อแม่ฉันก็จะปลอดภัยด้วยเหมือนกัน เพราะว่าพวกเขา ก็ไม่รู้ว่ามีฆาตกรอยู่ที่แถวนี้ ฉันหวังว่าจะไม่มีใครเข้ามาได้นะ ฉันควรไปนอนแล้ว โอ้ยนัว คืนที่สามอยู่บ้านคนเดียว ความรู้สึกเร่งด่วนจะนำไปสู่การตัดสินที่ไม่ดี เนอะ ยำยำยำ ฉันตื่นมาในห้องนอนตัวเองแล้วหวังว่าคืนนี้จะไม่มีอะไรแปลกๆนะได้โปรดโมนาลิซาโปรดปกป้องฉันด้วย ฉันลงไปสำรวจบ้านก่อนดีไปนะ ชิบชิบ ว้า ตกใจหมดอุ้ยอะไรมัน โอ้ยมันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้น ฉันกลัว มากเดี๋ยวนะตัวนี้มีตู้ใช่ไหม ฉันจำได้ว่าข้างบนก็มีตู้เดี๋ยวนะถ้าเกิดมันเข้ามาแล้วก็ฉันจะไปโดดข้างบน อี โอ้ยคนเอ้ยคนมาแต่ดูเหมือนว่าข่าวกำลังจะเริ่มขึ้นนะทุกคน ยุบนั่งลง พวกเขาอาจจะจับฆาตกรต่อเนื่องได้ก็ได้นี่ คิดในแง่ดีไว้พวกเขาอาจจะจับมันได้แล้ว ดูทีวีเพื่อรอฟังข่าว อะไร
The serial killer will be breaking into the house very soon.
คำเตือนฆาตกรจะบุกเข้าไปในบ้านเร็วๆนี้ค้นหาสถานที่ ซ่อนทันที
Find a place to hide immediately.
ฮะเออฆาตกรจะบุกเข้ามา ไม่ไม่ไม่ เออชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว ฉันเคยไปอ่านมาเขาบอกว่าฆาตกรเนี่ยมันจะหาจุดซ่อนในบ้านก่อน ข้างล่างข้างล่างบ้านก่อนที่จะไปหาข้างบน เพราะฉะนั้นจะต้องรีบเข้าไปข้างบน รีบเข้าไปข้างบน รีบเข้าไปข้างบนไอ้ตู้ตู้ตู้นี่โอ้เร็ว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 เข้าไปสิ โอเค ขอให้ จับไม่ได้นะ เงียบๆนะทุกคน คุณรอดเย้ เก่งมากฆาตกรต่อเนื่องไม่มีเวลาเช็คด้านบนก่อนที่ตำรวจจะมาหาเขา yes เรารอดแล้วทุกคน ปรากฏว่าฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยถูกตำรวจจับก่อนที่จะมาหาเรานะคะ เย้ อี พี นี้เราไม่ตาย ก็ถ้าเกิดใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน ถ้าชอบเราก็จะมาแค่นี้ต่อเรื่อยๆเลย งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย